สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วันสุดท้ายแล้ว วันนี้ไม่เครียดไม่ได้เขียนสรุปอะไรหนิงเหล่าซือจะพาทุกคน ไปพับกระดาษ นักเรียนรู้ไหมคะว่า这是什么呢อันนี้คือตัวอะไรคะ什么อันนี้คืออะไรคะ这是什么呢นกอะไรคะนกเพนกวิน วันนี้หนิงเหล่าซือจะพาทุกคนไปพับกระดาษรูปนกเพนกวินนักเรียนดูซิว่าพับยังไง แล้วนักเรียนเมื่อวานนี้เราเรียนอะไรคะ รออะไร รอแบบนี้ รออะไรคะ รอหันให้นักเรียนตั้งชื่อน้องเพนกวิน มีรอหันอยู่ด้วยดูของหนิงเหล่าซือชื่ออะไร น้องอะไรคะ น้องหันษาเห็นไหมคะ มีรอเรือสองตัวถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ตามหนิงเหล่าซือไปพับฉี่เอ๋อพูดตามหนิงเหล่าซือฉี่เอ๋อฉี่เอ๋อแปลว่านกเพนกวิน ไปกันเลยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับพับกระดาษพับนกเพนกวินนะคะ ก็จะมีกระดาษแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็สีนะคะนักเรียนใช้สำหรับระบายเนาะถ้าสมมตินักเรียนไม่มีกระดาษเหมือนหนิงเหล่าซือให้นักเรียนใช้กระดาษที่มันเป็นสมุดก็ได้นะคะ ที่มันเป็นสมุดที่ว่าของนักเรียนเขียนก็ได้นะคะ นักเรียนได้นะคะ เอาสมุดของปีที่แล้วที่นักเรียนไม่ใช้ก็ได้ค่ะ หน้าที่มันว่างๆอย่างนี้นะคะ มาพับนะ ถ้านักเรียนไม่ทันให้นักเรียนหยุดวิดีโอนะคะ นักเรียนหยุดวิดีโอแล้วก็ค่อยๆพับตามหนิงเหล่าซือนะ อันแรกนะคะ เราจะต้องพับ มุมตรงนี้มาจดกับมุมตรงนี้นะดูหนิงเหล่าซือ นี่ พับให้มันเป็นอย่างนี้นะ จากนั้นแล้วให้นักเรียนตัดตรงนี้ออกนะคะ ตรงนี้ นี่เราจะใช้อันนี้ตัดออก นะ ใช้อันนี้ตัดออก ใช้อันนี้ฉีกนะคะ นักเรียน เห็นไหมแล้วจะได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย นี่ไงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย จากนั้นให้นักเรียนพับอีกครึ่งนึงให้มันเป็นอย่างนี้เมื่อกี้อันนี้รอยนี้เราพับแล้วเนาะ แล้วก็เปลี่ยนมาพับรอยนี้บ้าง แบบนี้เลยรอยนี้เลยใช่ไหมคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเปิด ถ้าไม่ทันนักเรียนหยุดวิดีโอนะคะ เปิด แล้วก็เอาปลายแหลมๆอย่างนี้ใช่ไหมคะนักเรียนก็เอาปลายแหลมๆอย่างนี้ ชี้เข้าหาตัวเองเห็นไหมคะ จากนั้นนักเรียนก็พับขึ้นไป นี่ พับขึ้นไปนะ พับขึ้นไป แล้วก็ให้ตรงนี้มันตรงกันด้วยนะคะ แล้วระหว่างตรงนี้ก็เหลือประมาณนี้นะคะ จะเหลือเยอะกว่านี้ก็ได้หรือจะเหลือน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ว่านี่เราซื้อว่าเหลือประมาณนี้มันกำลังสวยนะคะ พอจากนั้นให้นักเรียนกลับด้านนะคะ กลับด้านมาฝั่งนี้ กลับมาแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นให้นักเรียน พับ ฝั่งนี้มา เนี่ย ฝั่งนี้มา เอาตรงนี้นะคะ นักเรียนนี่เราจะชี้ให้ดู เอาตรงนี้ เห็นไหม มาจดกับรอยตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ย เอานี้เราจะลองพับนะ เอานี้มาจดกับรอยตรงนี้ แล้วก็ลูดขึ้นไปแบบนี้ จากนั้นอันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เอานี้ฝั่งนี้มา แล้วให้มันมาจดกับรอยตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมนักเรียนจะมีเห็นตรงนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยให้ตรงนี้มันมาซ้อนกันอยู่อย่างนี้เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มาซ้อนกันอยู่ เห็นไหมคะ กลับด้านมาอย่างนี้ เห็นไหมคะ เป็นอย่างนี้ใกล้แล้ว กลับด้านมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนพับ นี่แหละค่ะ พับตรงนี้ เนี่ย พับให้มันเป็นปีก พับน้อยพับมากก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ เราซื้อพับประมาณนี้เนาะ เนี่ยเล็กๆเนี่ย แล้วฝั่งนี้ก็พับเหมือนกัน นี่ อย่างนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมเป็นปีก โอ้เราซื้อเลอะนิดนึงอันนี้ไง เห็นไหมคะ เป็นปีกแล้ว จากนั้นใช่ไหมคะ นักเรียนก็ให้กลับมาข้างหน้า กลับมาข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมมันเป็นปีกแล้ว ให้นักเรียนพับอันนี้ลงค่ะ เนี่ยค่ะ พับอันนี้ลงไปเนาะ พับนิดเดียวก็พอค่ะ เนี่ยพับนิดเดียว ปึ๊บ อย่างนี้ค่ะ เห็นไหม เนี่ย ถ้านักเรียนดูว่ามันไม่ตรงนักเรียนก็มาดูข้างหลังก็ได้ค่ะว่ามันตรงเส้นตรงนี้ไหม เนี่ย เนี่ย เห็นไหมคะ พับลงมานิดเดียวเนี่ย แค่นี้ จากนั้นก็ให้นักเรียนพับปากมันลงมานะคะ ให้มันตรงกับเส้นตรงนี้เนาะ พับมานิดเดียวนะคะ นักเรียน นี่ นี่ก็จะได้แล้วนะคะ นกเพนกวินหนิงเหล่าซือเวลาตกแต่งเห็นไหมคะ มีตาสองตา แล้วก็มีปากสีเหลืองเห็นไหมคะ แล้วหนิงเหล่าซือก็ตั้งชื่อว่าน้องหันษาเห็นไหม สามารถยืนได้ด้วยเห็นไหมคะเนี่ยอย่าลืมไปทำกันนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้หนิงเหล่าซือดูด้วยนะ นักเรียนตกแต่งเอาสีสวยๆกว่าหนิงเหล่าซือก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พับเพนกวินยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้หนิงเหล่าซือดูด้วยนะคะ ตั้งชื่อแล้วก็ระบายสีสวยๆด้วยนะคะ วันนี้หนิงเหล่าซือต้องขอลานักเรียนไปก่อน 今天就讲到这里了。